สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
โฟกครับ นี่
วันนี้
โฟกก็ทำตามสัญญาแล้วเอาเลือดมาให้เจเฟิร์น
งั้นก่อนที่เราจะมารีวิวนั้น เราต้องไปดูภาพบรรยากาศที่โฟกสัญญาไว้ว่าโฟกจะทำอะไร
ครับก็เดี๋ยวงั้นเราเราต้องตัดภาพไปที่นั่นให้ดูนะครับ
แล้วก็เอามาส่ง
ว่าโฟกไปเอาอะไรมาให้เจเฟิร์นนั่นเอง
ชิงเอะ
หมดแล้วสามารถเก็บไว้มาเติมรีวิวได้ครั้งละยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ
หนูอยากได้อีกหนึ่งอัน สองอันทั้งหมด
นี่ไงโฟกเขาพี่ก็เติมอย่างนี้นี่โอ้เป็นเป็นถุงอะไรอ่ะ ถุงดูแปลกมากเลยครับ
สามพันร้อยค่ะน้ำ
เป็นถุงน้ำเกลือครับ
เก้าหมดแล้วเติม
เกลือ
ยี่สิบเก้านะจ๊ะ
โอ้เก๋มากเลย
อ๋อถุงน้ำเกลือ
สามห้าสามพันร้อยจ้าน้ำถุงละเจ็ดเก้าหมดแล้วเติมรีวิว
นี่อ่ะขอบคุณครับยัง
เดี๋ยวเวลาทานนี่ครับ เวลาทานดึงอันนี้ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออก
จ้าสีแดงด้วย
ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดแล้ว ถ้าไม่ทานต้องปิดไว้เดี๋ยวน้ำจะ
โอ้ก็มีแบบหลอดด้วยนะครับ เป็นเยลลี่นะเยลลี่ น้องๆมาที่อาร์ตบ็อกนะ แวะร้านนี้ได้เลย สีแดงก็จะเอาไปฝากเจ๊เฟิร์น
สีแดงเราก็จะเอาไปฝากเจ๊เฟิร์นกัน เดี๋ยวจะ
โอ๊กเติมอีกเหรอครับ
ครับ
อร่อยอ่ะลูก
อร่อยมาก
เขามีสองรสชาติน้องโฟกเติมสีอะไรอะครับ
สี แดง
แดงเหรอครับ โฟกเลือดหมดเลยเติมเลือดเหรอครับ
ครับ
ขอครับขอกลับเข้าสู่สตูดิโอนะครับ ตอนนี้เราก็เอาของนะครับที่ที่ที่น้องโฟก
โฟกสัญญาไว้เอามาให้เจเฟิร์นทันเวลาเจเฟิร์นก็เลยกินเลือดทันเวลา
ใช่ แต่น้องโฟกเองก็กินของน้องโฟกหมดแล้วนะครับ ก็เลยเติม
ก็เลยเติมเลือด
เลือดเข้าไป
เลือด
อุ้ยเหมือนเลยครับ
เลือด
เหมือนสีของจริงเลยนะ
เหมือนเดียเลยครับนะ
เออต้องกินเลือดแง
แต่ไม่ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็มาอุ้ยระวัง
อุ้ย
อุ้ยตกแล้ว
มี
ซึ่ง
แต่
เข็ม
อันนี้เดี๋ยว
วัน
ฉีดยา
น้องเฟิร์นก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าถุงว่าอะไรยังไงอ่านะครับ เราก็กลับมาสู่ ขั้นตอนที่น้องๆอาจจะอยากรู้นะ
ว้าว
นี
ครับ
่
ก็จะเป็นถุงนะครับ ถุงน้ำที่
ถุงเลือดนะคะ
อ่า body drink นะครับ
เลือด เลือดนางฟ้า
Angel Board โอ้เลือดนางฟ้านะครับ ก็ก็
ก็เขียน Angel Board Frogs
ใช่
เออ
<laughs> เลือดนางฟ้าโฟ
เป็นเป็น Angel เป็นได้ทั้งเทวดาและนางฟ้านะก็จริงๆอ่า
เทวดาเลือดเทวดาโฟ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆถุงมันเป็นยังไงครับถุงเป็นถุง
เหมือนเลือดจริงเลยนะคะ แล้วก็มีให้
ถุงใสๆนะ
มีให้ติ๊กด้วยว่าเราเป็นกรุ๊ปอะไร
พลาสติกใส A หรือว่ากรุ๊ป B และกรุ๊ปอ่าน้องเฟิร์นเอามาให้ใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันนะครับอ่านะครับ
A B A B นี่ของโฟเป็น A B ของโฟเป็น
นะครับก็คือนี่นะครับก็จะเป็นมี เอ บี มี O นะมีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์คือถ้าไปทานเหล้ามามันจะมีติ๊กว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่านะมีปริมาณของเลือดนะอันนี้อันนี้เขาเติมมาให้เกินเลยนะห้าร้อยนะเป็นมิลลิลิตรนะ มิลลิลิตรนะอ่าเห็นไหมฮะก็คือ
โอ้โหเกินห้าร้อยแล
ใช่ซึ่งข้างล่างก็จะมีพวก
้ว
Facebook มีอะไรของบริษัทที่เขาผลิตถุงแล้วก็ผลิตน้ำเป็นแฟรนไชส์ขาย
และอันนี้คืออะไรหรอ
โอ้
อันนั้นเป็นไว้สำหรับเขียนชื่อนะครับก็เขียนชื่อได้นะ
ของหนูเป็นกรุ๊ป
ลักษณะของ
A อะไรนะ
ถุงนะครับก็มีส่วนที่เติมอยู่ด้านบนสามารถไปเปิดเติมได้นะใช่
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็จะมีสายออกจากด้านล่าง
ป๊าป๊า
มีที่แขวนนะครับแล้วก็มีสายออกจากด้านล่างนะครับมีส่วนของการหยุดน้ำเกลือเหมือนกับที่หยุดน้ำเกลือนะสีขาว
มันจะไม่ค่อยเห็นเท่า
นี่ไง
ๆใช
ไหร่
่
นี่
นะนะครับก็จะเป็นลูกกลิ้งนะเลื่อนในการหยุดน้ำหรือว่าอะไร
กิ้งได้ กิ้ง ถ้ากิ้งมาไอ้ตรงที่ใหญ่ๆ
อ่า
มันก็จะ
ไปบี้ไปไปเบียดเอา
ไหลได้ ไหลได้ แต่ถ้าบี้อย่างนี้ไปทางเล็กๆมันก็จะไปไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งก็อันนี้ก็มาถึงน้ำข้างในก็จะเป็นน้ำผลไม้ตามที่เขาโฆษณานะ
ป๊าป๊า และหนูลูกกรุ๊ปเลือดอะไรอ่ะ
อ่าของหนูน่าจะเป็น เอ บี นะ
งั้นก็ติ๊ก
อืม
เอ บี เลย
เพราะว่าเราเก็บโฟมมาจากถังขยะนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ
เราก็เลยไม่รู้
<laughs> อ่างั้นลองลองทานดูน้องเฟิร์นก็จะบอกรสชาตินะครับ ซึ่งตอนที่ขายเขาจะแช่เย็นนะครับค่อนข้างจะเย็นมากๆน้องเฟิร์นจะรู้จักทักษะการรักน้ำถ้าเกิดน้องเฟิร์นยกไว้สูงก็จะไม่ไม่หกนั่นเอง
นี่ก็เย็น นี่ก็เย็น
เปิดให้เลย
นะครับอ่า
งั้นเรามาลอง
ดึงแรงๆนะครับอ่า
เปิด เปิด เปิดเปิด
ใช่ มา อ่ายอดเยี่ยมมากแล้วเราก็ดูดได้เลยนะครับน้องเฟิร์นก็จะดูดได้เลย
เปิดได้เลย
เงียบ
สังเกตง่ายๆครับก็คือจะเห็นชัดๆว่าตัวถุง ตัวถุงมันจะถูกนะดูดนะนะครับมันก็จะแบบถูกดูดลดปริมาณลงไปรสชาติครับ
นี่
มันเป็นรสคล้ายๆสตรอเบอรี่นะ
ของโฟกออกรสผลไม้
ของเฟิร์นก็ มันน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะ
อ่าของโฟกตอนที่ไปกินนั้นจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย
อ่า นะครับ
อันนี้ก็อร่อย
คือน้ำ original ที่จากของทางร้านเขานะครับ
หรือว่าเป็นน้ำพันช์
อืมน้ำคล้ายๆน้ำพันเหรอลูก จะเย็นชื่นใจนะนี่ก็ไปแช่เย็นมาเพิ่มนะให้น้องเฟิร์นได้ทานน้ำที่มาจากร้านเขาเลยนะ เห็นมีแฟนคลับเราบอกให้รีวิวถุงเลือดนะเลือดปลอมนะน้องโฟก็
มันกระเด็นออกจากปากด้วย
มันพุ่งเลยอ่ะ
อ่าเพราะว่าพอยกขึ้นสูงมันก็จะพุ่งนะ
มันพุ่งเลย
เปล่าครับถ้ายกถุงขึ้นสูงมันจะพุ่งไงเพราะว่าการรักน้ำมัน จากสูงมาต่ำอ่านะครับ อ่า
นี่
โอ้แต่แต่ที่ร้านเองก็ไม่ได้มีแค่ ถุงเลือดนะครับเขาก็จะมีอ่าเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะ
ดู
อื
หยุดตัวถุงเลือดไว้ก่อนต้องยกถุงเลือดต่ำๆถูกต้องยกมันสูงขึ้นแล้วก็ปิดฝา
ม
ติ้ง
ใช่ปิดฝาครับ
เป็นเทพีเสรีภาพ
อ่าช่วย
ปิดฝาแล้วก็จะไม่ไหล
อืม
อ่าเลือดแล้วก็แล้วปิดฝาเลือดแล้วปิดฝา
อ๋อ ปิดฝาเลย
เดี๋ยวน้องเฟิร์นก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นหลอดครับมันเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมโฟ
ก็พอปิดได้
ใช
อืม่ ใช่
เป็นเยลลี่นะครับมันใช่ตลอดเลยน้องโฟกจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผมกำลังจัดอยู่
อันนี้นะคะก็จะเป็นเยลลี่ค่ะแล้วก็มี
เยลลี่ไม่เป็นไรเป็นเยลลี่
โบนช็อปนะคะ
body
อ๋อ
บนเฉ
บอดี้ช็อป
body นะ body ช็อป
บอดี้แล้วก็
อ่า แล้วก็
ฉีดยา เออ
บอร์ดแปลว่าเลือดนั่นเองนะครับบอร์ดแปลว่าเลือดเราลองลองทานดูก่อนนะน้องเฟิร์นลองทานดู
ฉีดเข้าปากเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเดาว่าเป็นน้ำโคลา
เอ้ย
ไม่ใช่นะครับ
องุ่น
อ่านะครับ
อืม อร่อยเปล่า
อือหือรสมันจัดมากเลยนะถ้าทางรสมันจะแบบโอเคเลยเข้มข้น
และของโฟกน่าจะเป็นรสอะไรเหรอ แล้วของโฟก
อร่อยมากเป็นรสองุ่นจริงๆด้วย
เป็นเยลลี่ไหมลูกเยลลี่เป็นเยลลี่ยุ่นยุ่นนะครับ
เป็นเยลลี่นะคะ พอบีบเข้าปากมันก็จะ ยุยยุย
อ่ายุยยุยนะ
เหมือนเรากินเยลลี่เลย
ป๊าป๊าและของหนูเป็นรสอะไรเหรอ
น่าจะเป็นแอปเปิลนะโฟ
อ่าน้องโฟกจะลองนะครับของน้องโฟกอ่าฉีดให้
อร่อย
เดี๋ยวจะลองกินอันนี้
เพื่อนๆเห็นว่ามันฉีด
ว้าว อร่อยรสแอปเปิ้ล
โอ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับแอปเปิล
เหรอ งั้นมาแบ่งกันกิน
อีกอันหนึ่งเป็นองุ่นนั่นเองนะครับโอ้โห
มีอยู่สามอัน
เฟิร์นชอบงั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่
ถ้าน้องๆอยากทานนะลองหาทานดูได้นะ
แบ่งกันคนละครึ่งเลย
ที่จตุจักรค่ะ
โอ้แต่ว่า
อื
หลอดเบลอเลยครับ
ม
อืมอร่อยใหญ่มาก
กินหมดนี่
โอ้ย
น้องเฟิร์นคงไม่ต้องทานอาหารเย็นแล้วลูก
โหรสใหญ่อะ
มีเยลลี่พร้อมน้ำ
<laughs> อ่าเยลลี่นะครับ
โอ้โหเยลลี่พร้อมน้ำเอ้ย
อิ่มเลยครับ
อิ่มเลยอิ่มวันยัง
โอ้
อิ่มทั้งวัน
ใช่นะครับก็เป็นน้ำนะครับน้ำถุงถุงน้ำเกลือครับเวลาไปซื้อเขาบอกว่าถุงน้ำเกลือเขาไม่ได้บอกถุงเลือดนะแต่ในเขียนว่าถุงเลือดนะ
ฉีดยา อืม
ถ้าเกิดเป็นคนไข้จริงก็ทำต้องทำไงครับก็คือตัวนี้แขวนไว้แล้วยังไงคะ
ก็แขวน
นี่ไงป๊าป๊าดู
แล้วก็ เจาะมือ
เจาะเข้าไปที่แขนนะคะเข้าไปที่ข้อพับของแขน
เออ หยดน้ำหยดน้ำ
ไหนไหนน้องโฟกลอง อ่าน้องน้องเฟิร์นลองทำทำทำให้ดูนะว่ามันจะแตะไว้ตรงตำแหน่งนี้นะถ้าเกิดน้องๆที่เคยป่วยนะ ก็จะจะอ่าใช่
อุ้ย
ไม่ใช่เข็มลูก ให้เลือดนะให้เลือดเขาจะแตะไว้ตำแหน่งนั้นเลยนะอ่าใช่
ให้เลือดก็ตรงนี้เหรอ
ถูกต้องไม่แน่ใจว่าแขนซ้ายหรือแขนขวา
แต่ถ้าให้น้ำเกลือก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่น้ำเกลือจะเป็น
มันออกรสเปรี้ยวๆของหนู ไอแอปเปิ้ล
เอาลองชิมสตรอเบอรี่
รสชาติดีทุกอันเลยเนาะอ่าลองเฟิร์นลองลองเราโฟกโฟกลองพูดนะ
ใช่ อืม
โอ้ยสตอก็อร่อยนะ
ก็ต้องชิมก่อน
เป็นรสออกหวานหวาน
หืม แอปเปิลนี่มีกลิ่นพร้อมรสเลยนะเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อย
อันนี้มันออกหวานหวานอธิบายไม่ถูกอร่อยอ่ะ
มีกลิ่นด้วยใช่ไหมครับ มันมีกลิ่นอะไรเหรอกลิ่นกล้วยเนาะ
มีกลิ่นด้วย ไม่ได้
อันนี้เหมือนไวน์เลยอะ
อืม อร่อยมากมากมากของมากเลย
หืม อันนี้มัน กลิ่นองุ่นแล้วก็รสองุ่น
มีกลิ่นเนาะกลิ่นและองุ่นได้กลิ่นเลยเหรอครับตอนทานเข้าไปเหมือนเยลลี่
ใช่ได้กลิ่นเลยหอมมาก
อืม
สตรอเบอรี่ก็หอม
น้อง
นี่อันนี้ถ้ายกขึ้นสูงมันจะพุ่งให้เลย ไม่ต้องไปเรื่องดูด
ใช่มันเป็นหลักการของการรักน้ำนั่นเองนะครับโอ้อันนี้เราเติมน้ำผลไม้ให้น้องโฟล์คนะครับ เป็นเชอร์รี่เบอร์รี่นะครับ
อร่อยไหม
เชอร์รี่เบอร์รี่นะเป็นน้ำเชอร์รี่เบอร์รี่ของทิปโก้
อ้าวมันพุ่งอ่ะ
สีมันเหมือนเลือดมากเลยนะ
ก็อยากกินอ่ะ
เรา
เห็นแล้วเห็นโฟ
เห็นโฟล์คกินแล้วอยากทานมากนะ
กินแล้ว
อยากดื่มบ้าง อ่าโฟล์คก็จะเป็น น้องโฟล์คก็กินเลือดเทวดานะ น้องเฟิร์นก็กินเลือดนางฟ้า พอกินเสร็จแล้วกลายเป็น devil ทั้งคู่เลยนะ
กลายเป็นปีศาจ
เอาเป็นนางฟ้าครับเป็นเทวดานะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นกับน้องโฟล์คไปทานแล้วกัน ตอนนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆนิดนึงเนาะ
เพราะว่าเราจะกินกันอีกเยอะมาก
น้องเฟิร์นคงไม่อยากทานทีเดียวหมดครับ อาจจะเก็บไว้ทานนะเธอจะชอบ
ชอบมาก
อ่า
ไปเติม ยี่สิบห้าบาทได้
อ่า งั้นเราก็
ที่
ใช่ใช่หลังจากที่ซื้อแล้วก็สามารถเอาถุงตัวนี้ไปเติมได้นะ
เอ้ยยี่สิบเก้า
เขาจะไม่ได้คิดราคาเต็ม ตอนที่ซื้อครั้งแรกจะเสียราคาค่าถุงด้วย
เต็ม
เท่าไหร่แล้วป๊าป๊า
ทั้งถุง ทั้งถุงก็
นะครับ ก็จริงๆก็ราคาลองลองไปดูในเว็บในอะไรก็มีนะ อ่า
เปรอะ
แล้วก็เดี๋ยว คงต้องลาเพื่อนๆแล้วล่ะครับ เพราะว่า
เราจะไปรับประทานแทนอาหารว่างแล้ว
อ่าไปแอบทานอย่างมุมมาม
กินธรรมดา
<laughs> อ่า งั้นลาเอาบอดอ่า ยกยกถุงลาเพื่อนนิดนึงนะนะอ่าเดี๋ยว
เออ
อ่าเดี๋ยว อ่าครับ งั้นก็ อ่า
อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟร์ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะดูดเลือดมากิน
อ่ากด อ่า น้องเฟิร์นกับโฟกจะดูดเลือดของผู้ชม
กดไลค์
กดแชร์
อ่า นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอให้มีความสุขเยอะๆนะ
สวัสดีครับ
เราจะฉีดยาให้ สนใจไหม
อืม
ข้าเป็นหมอ
ใครอยากเป็นหมอ
หมอผี
ใคร ใครอยากเป็นหมอในอนาคตดูคลิปนี้ขอให้สมหวัง
<laughs>
เป็นหมอกันทุกคนเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆด้วยโอ้ยอร่อยจริงๆ
พูดอะไร
อ้าวทำไมมันเป็น จัง
Thank you นะโฟล์คอร่อยมาก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว